สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องไปเลาะห้วยหาหน่อไม้ตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ หาหน่อไม้มาแกง ไปกับน้องกันดาคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ตอนนี้เราก็มาหอดกอหน่อไม้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังหาอยู่กันดาเห็นบ่ โอ้ อันบักใหญ่นี่พี่น้องสองเนาะ เดี๋ยวเขาจะให้พี่น้องเบิ่ง นะกันดาหักมาเลยกันดา คือบ่หักอยู่ทางหลุมนี่กันดา
เอาขึ้นก็ได้
หน่อไม้เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก ออกกับบ่ใหญ่แล้วพี่น้องแนงมัน ใส่ นี่พี่น้อง ออกก็สิเป็นแหนงแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นยามหน่อไม้หน่อ ข้างดูกันดาทางใน กระดาหมุน <laughs> อันเทิงน้ำเด้อ ได้มาแล้ว น้ำห้ากระแตะพี่น้องเอ้ย เราไปต่อพี่น้อง พอแหนงหนึ่งอยู่ในพี่น้องเอ้ยจะเอาได้หรือบ่ อยู่ในก็จะก็บ่เห็นเนาะ ปีนสิเกาะเอาก่อน นี่พี่น้องได้มาแล้ว แหนงหนึ่ง ฝนตกใส่มาแล้วออกแหนงแล้วพี่น้องเนาะ น้ำไม้ไผ่ อุ้ยอ่อนอะไรพี่น้องเอ้ย หักป๊อดป๊อดเอา แหนงน้อยๆก็เอาได้อพี่น้อง กันดามาผ่อหน่อไม้ก่อนนี่หลายแหนงอะไรพี่น้องเอ้ย หักมาให้ปลาลุงมึงดูดู ปู้เสียงอวดเลยพี่น้อง ปา
อ่อน
ดที่โทอ่อนอะไรหน่อไม้พ้นตกพี่น้อง หน่อไม้พ้นตกใส่ผู้อันสุดจนน่ะอยู่ผู้ ปาด ป้าโท เสียงอวดโหลด ยังบ่เบิดเลยพี่น้องยังมีอีกได้นี่โห
หนึ่ง
ยังมีแหนงหน่อยแหนงยังมันอยู่ มีสองอันสองอัน เอาโหลดตัวนี้
นี่บ่
ฮะเอาโหลดแล้วก็อันนั้นนั่นนะ โอ้ลายแหนงอันนี้ นี่แหนงนี่นี่ ทางนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่นะกันได้ฮะเอา เดือนลุมนะ เปิดไป ยังอ่อนๆเนาะ มันกำลังแตกหน่อยนี่ ปาดพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง หน่อบาดนี้พี่น้อง ซับกันดา ออกก็ออกอยู่หลืบเลย ใส่หมวกดูกันดา
อ่อน
อ่อนงามอีหลี เอาติด ป้าดโต หน่องามอีหลีพี่น้องเอ้ย คักคักคัก ปาดพี่น้อง ก็นี่ได้เต็มกำกันดาเลย ผู้ อ้าย แต่อันงามๆเนาะ โอ้ย ม่วนอีหลี <laughs> ใกล้สิพอแกงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เลาะไปอีกพี่น้อง เลาะไปอีก กำลังม่วน เออ ก้อนนี้เป็นไดกันดา มีบ่ กันดาสิปีนนะพี่น้อง เพิ่นเห็นแหนง ข้างนี้ก็มีเด้อกันดา ข้างนี้ก็มี แหนงหน่อยมัน ปีนกอหน่อไม้อีกแล้ว มันอึดเนาะพี่น้องเนาะ มันอึดก็เลยต้องปีนเอา แหนงน้อยๆก็เอาโลดพี่น้อง ปอกได้ยามนี้มันอ่อน
นี่
ใส่ ปาดเตอร์ เต็มกำเลย เบิดละ หาเบิ่งตามอันนั้นมันง่ามันนะ ตามอันลำมันพี่น้อง มันสิแตกออกตามลำมัน แหนงมัน มันถืกน้ำหมอกหรือว่าฝนตกนะพี่น้อง มันสิแตกออก หากบ่หลายดอกไม้ยามนี้นะ มันเป็นหน่อไม้อันแหนง หน่อก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่สุ่มอีหลีมันก็บ่ออก ยังสิไปเบิ่งหน่อไม้ในกระต่าเฮา ได้หลายพอแกงละบ่ มาเบิ่งหน่อไม้เฮา ได้อันใหญ่หลายอันอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย พอแกงอยู่ดอกพี่น้อง เผื่อเฮาสิไปใส่เครื่องเคียงมันอีกเนาะ ดอกหมากอื้อ เห็ดบดแห้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บๆอีกมื้อนี้ สิกลับแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้องเนาะ บัดเฮาก็สิมาจักแกงเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายเติบปอกแล้ว อันใดมันใหญ่เฮาก็บ่เฮาก็จักเอาเนาะพี่น้อง อันน้อยเฮาก็ บ่จัก บ่ผ่า อ่อนๆหน่อไม้นะ หน่อไม้อันฝนตกห่ำเนาะ ฝนตกสองมื้อเรียนเลย แกงแซบๆมื้อนี้ ใส่เครื่องหลายๆอีกพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อเลยหน่อไม้นี่ บ่ได้กินนั่นก็คิดอยากแล้วพี่น้องเอ้ย หลายเติบพี่น้องเอ้ยเพื่อใส่นั่นใส่นี่ก็เต็มหม้อแล้วพี่น้อง บ้านเฮาก็ใส่น้ำยานางลงไปเลยเนาะพี่น้องเย็นน้ำเฮาก็สิใส่ ข้าวเบื่อเนาะเฮาตำเลยอะ นี่อีหลวยใส่กันเลยพี่น้อง ใส่หมักมะละขี้นกเนาะพี่น้อง บางคนมักก็ใส่พี่น้องเอ้ยสปินน่ะมักกินบางคนบ่มักก็บ่ใส่มันสิออกขมๆเนาะ ลูกโดดพี่น้องเพิ่มความเผ็ด บัดนี้เราสิใส่เห็ดกระด้างลงไปนะพี่น้องเนาะเห็ดบด เห็ดบดแห้ง เราสิใส่อีปูลงไปเนาะ เราใส่ตู้เย็นไว้ นี่ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องเป็นตอนเลยเฮาสิ ตองเอาก้างมันออกเนาะ นี่ ปาดเถอะพี่น้อง กลิ่นหอมๆขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ให้มันเปื่อยกันปลาแดกกันนะโพดเลยพี่น้องมาเนี่ย ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเนาะ ตามด้วย ดอกมะอื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องดอกมะอื้อ เครื่องแน่นๆเต็มหม้อคือเก่าเนาะ เพราะว่าเครื่องมันหลายนะพี่น้องหลายอย่าง เต็มหม้อ ขนาดหม้อใหญ่กว่ามื้อนั้นได้นี่ สุดท้ายเนาะใส่ผักมะแงะพี่น้องเอ้ย หอมๆ ถ้าบ่ได้ผักกะแยงผักกะแยงแห้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาตักใส่ถ้วยนี่เนาะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย บาดนี้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เนาะ เต็มถ้วยบักใหญ่ แกงหน่อไม้รวม มีผัก เฮากะมีผักบุ้งกับผักใบบัวบกเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินกับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำสาวปิ่นเด้อ เต็มถ้วยบักใหญ่ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อน้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี